ให้ตายเถอะ นี่มันไม่ใช่ความฝันใช่ไหม ไอ้ความเจ็บปวดเจียนตายที่เกิดขึ้นมันคืออะไร ตอนนี้ผมอยู่ในนิยายสายดาร์กและเพิ่งตระหนักได้ว่าตนเองตายไปแล้วถึง2 ครั้ง ระบบแจ้งเตือนว่าเหลืออีก1ชีวิต ตอนนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งพิเศษที่ไรเตอร์แต่งหลังจากที่แต่งทุกอย่างจบแล้วนะครับ ชื่อตอนก็คือกลับห้องก่อนโพล้เพล้นั่นเอง เรื่องราวมันจะเป็นยังไงเพื่อนๆก็ติดตามนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา ก็ขอฝากเพื่อนๆ ติดตามเราผ่านทาง YouTube Channel ของ Sloth Gangster รวมถึงกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลใหม่ๆที่เราอัปเดตอยู่ทุกๆสัปดาห์เลย รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วยนะจ๊ะ สถานที่ทุกแห่งย่อมมีประวัติความเป็นมาไม่ต่างจากปราสาทที่ผมได้ย้ายเข้ามาอยู่ชั่วคราว นางกำนัลแอบเตือนให้รีบกลับห้องก่อนโพล้เพล้ ผมพยายามสอบถามสาเหตุของคำเตือนทว่าเธอเพียงบอกว่าเป็นสิ่งที่บอกต่อกันมาและทุกคนก็ทำตาม จึงไม่เคยเจอเรื่องประหลาด แน่นอนว่าผมก็ไม่คิดจะไปท้าประลองความกล้าด้วย จึงรีบกลับห้องก่อนโพล้เพล้ทุกครั้ง ทว่าเย็นวันหนึ่งหลังจากที่ถูกปล่อยตัวจากการฝึกอบรม ผมแอบได้ยินว่าไอ้เจ้าชายโรคจิตกำลังจะเสด็จมาหา จึงรีบเผ่นออกจากห้อง โดยเลือก อีกเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย ยอมเดินอ้อมหน่อยแต่เบญจมาศน้อยปลอดภัยแน่นอน ผมคิดว่ายังไงก็คงเดินวนกลับทางเดิมได้ไม่ยาก แต่เดินไประยะหนึ่งก็เจอทางแยก แถมยังไม่รู้ว่ามันจะพาไปไหน ผมขมวดคิ้วก่อนตัดสินใจเลือกเส้นทางฝั่งขวามือ เดินวนไปมาอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง เส้นทางทอดยาวจนกระทั่ง แสงสีส้มอาบทั่วขอบฟ้า บ่งบอกว่าพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า หัวใจผมเต้นแรงอย่างตื่นตระหนก เมื่อพบว่าผมหลงทางแล้ว ไม่มีทหารหรือนางกำนัลแม้แต่คนเดียวให้สอบถามเส้นทาง ทุกอย่างดูวิเวกวังเวง ขณะที่เดินตามทางผมก็ได้ยินเสียงรองเท้าส้นสูงของตัวเอง กระทบพื้นดังจังหวะก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊ก จิตเริ่มหลอนหวาดกลัวว่าจะได้ยินเสียงประหลาด ฟ้ามืดครึ้มทุกอย่างเงียบสงัด ไร้เสียงนกและแมลง คราวนี้ผมหวาดผวาแม้แต่เสียงรองเท้าส้นสูงของตัวเอง หมุนตัวไปมาตัดสินใจไม่ถูกว่าควรเดินกลับทางเก่าหรือมุ่งหน้าต่อไปดี เท้าเริ่มเจ็บจากการใส่รองเท้าส้นสูงเป็นเวลานาน น้ำตาคลอเบ้าด้วยความหวาดกลัว พยายามมองไปโดยรอบ หวังว่าจะเห็นใครสักคนให้ถามทาง สายตาเห็นเงาชายคนหนึ่งยืนอยู่ในเรือนกระจกด้านข้าง ผมพยายามมองหาประตูเพื่อเดินออกไปยังสวนแห่งนั้นทันที เดินตรงไปได้ไม่นานก็เห็นประตูสีขาว ทางฝั่งซ้ายมือ ผมรีบเปิดประตูบานนั้นแล้ววิ่งออกไปยังสวน ใจเต้นไปด้วยความกลัวว่าชายคนนั้นจะเดินไปทางอื่นเสียก่อนที่ผมจะได้สอบถามเส้นทาง มือเรียวยกชายกระโปรงแล้ววิ่งไปอย่างรวดเร็ว ดีใจเห็นเงาชายคนนั้นยังยืนอยู่ในกระจก ผมเดินวนหาประตูเข้าไปด้านใน บรรยากาศภายในอบอุ่นกว่าข้างนอกมาก ผมรีบเดินตามหาชายคนนั้นทันที แสงจันทร์สาดส่องทำให้มองเห็นสวนภายใน ผมเดินวนไปมาด้วยใจที่รุนระทึก ก่อนหน้านี้ผมขอความช่วยเหลือจากระบบให้ช่วยนำทางผมกลับห้อง แต่คำตอบที่ได้รับคือ นั่นไม่ใช่หน้าที่ของผม ถ้าให้แนะนำคือกลับไปหาเจ้าชาย ผมแยกเขี้ยวใส่ระบบที่แอบรับสินบนไอ้บ้ากามนั่น ไม่มีวันที่ฉันจะเดินกลับไปทางนั้นเด็ดขาด งั้นก็ตามใจระบบไม่สนใจอยู่แล้ว ฉันก็ไม่ง้อนายเหมือนกัน ตอนนั้นฟ้ายังไม่มืดแบบนี้ ผมมั่นใจว่าสามารถเดินกลับเข้าห้องพักตัวเองได้ไม่ยาก ทว่าหลังจากเดินวนไปวนมาหลงทางในปราสาทจวบจนพระอาทิตย์ตกดิน ผมเริ่มเดินคอตก หากรู้อย่างนี้จะยอมเดินกลับไปทางเก่า คราวหน้าจะไม่เดินออกนอกเส้นทางแล้ว ใครจะไปคิดว่าจะหลงทางได้แบบนี้ เสียงรองเท้าส้นสูงดังกระทบพื้น ท่ามกลางบรรยากาศวังเวงพิลึกพิลั่น ผมโล่งใจทันทีที่เห็นเงาคนยืนอยู่ข้างหน้าต่างบานนั้น รีบจ้ำเท้าเดินตรงเข้าไปทันที ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ก็เริ่มเห็นโครงร่างชายร่างสูงปราดเปรียว แสงจันทร์ส่องกระทบใบหน้าคมคาย ผมผงะเมื่อเห็นไอ้โรคจิตยืนดักรอผมอยู่ที่นี่ ทว่ายามเพ่งมองอีกครั้ง กลับพบว่าเขามีใบหน้าละม้ายคล้ายคลึงกับเจ้าชายโรคจิต แต่สีหน้าและแววตาแฝงความเย็นชาอย่างเห็นได้ชัด ผมอุ่นใจ รีบเดินตรงเข้าไปหาชายคนนั้น เดาว่าคงเป็นคนในเครือญาติขององค์ชายอย่างแน่นอน เจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในนี้ น้ำเสียงเฉียบขาดดุดันทำเอาผมสะดุ้ง แต่ตอนนี้ผมทั้งหิวและเหนื่อยจนกลบความกลัว ขออภัยเพคะ หม่อมฉันหลงทาง โปรดบอกทางกลับห้องพักได้หรือไม่เพคะ ชายคนนั้นมองผมอย่างเย็นชา ผมรีบสาวเท้าเข้าไปใกล้พลางกล่าวแนะนำตัว ท่านคงจะเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ขององค์ชาย หม่อมฉันเป็นว่าที่พระชายา ขออภัยที่เข้ามารบกวนความสงบเพคะ หม่อมฉันเดินหลงทาง หาทางกลับไม่เจอ ท่านพอจะแนะนำเส้นทางลัดให้เดินทางกลับห้องพักได้หรือไม่เพคะ ผมช้อนตามองออดอ้อนอีกฝ่าย ทว่าดวงตาเย็นชายังคงมองมาอย่างไม่ลดละ ถ้าผมมีทางเลือกก็คงไปถามทางคนอื่นไม่มายืนจ้องตาคนดุแบบนี้หรอกนะ เสียงท้องร้องโครกครากทำให้ผมรู้สึกขัดเขิน ได้แต่ยิ้มแหย่ชายคนนั้นยอมขยับตัวเดินไปด้านในเรือนกระจก ผมชะเง้อคอมองก่อนก้มหน้าลงอย่างสลด จนกระทั่งได้ยินเสียงดุออกคำสั่ง ตามมา ยิ้มแป้นรีบยกชายกระโปรงสาวเท้าเดินก้าวเข้าไปด้านในทันที แอบสงสัยว่าทำไมเขาถึงพาผมเดินลึกเข้ามาในเรือนกระจก แทนที่จะพาออกไปด้านนอก จึงคาดเดาเองว่าอาจมีทางลับภายในห้องนี้ ทว่าชายคนนั้นหยุดยืนอยู่ใต้ต้นไม้หนึ่ง หยิบผลไม้ไปกินซะ ผมหันไปมองผลแอปเปิลที่ออกลูกดกจนเต็มต้นอย่างยินดี รีบโค้งศีรษะให้อีกฝ่ายทันที ขอพระทัยเพคะ หม่อมฉันหยิบได้กี่ผลเพคะ ขนได้เท่าไหร่ก็ขนไปให้หมด น้ำเสียงรำคาญใจตอบกลับ ผมรีบคว้าแอปเปิล3ผลมาถือไว้ในมือ เสียงท้องร้องดังโครกครากไม่หยุด ทำให้ชายคนนั้นรำคาญจนต้องออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงเย็นชา กินเข้าไปซะ ผมพยักหน้ารับ รีบคว้าแอปเปิลมากัดพลางเคี้ยวอย่างมีความสุข จนหมดไปหนึ่งผลอย่างรวดเร็ว ตามมา ชายคนนั้นเดินนำออกจากเรือนกระจก ผมรีบเดินตามพร้อมถือแอปเปิล2ผล เขาเดินนำเร็วมาก ผมแทบวิ่งตามไม่ทัน ชายหนุ่มพาเดินตัดสวนสวยที่วกไปวนมาราวกับเขาวงกต ผมไม่อาจละสายตาจากเขาได้แม้แต่วินาทีเดียว จึงไม่ทันมองสภาพโดยรอบ ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าเดินตามเขามานานเท่าไหร่ ทว่าเขาหยุดเดินและหันกลับมาพูดกับผม จากตรงนี้เลี้ยวออกไปทางซ้าย ผมมองไปยังด้านหน้า แสงจันทร์ส่องสว่างพอเห็นทางเดินซ้ายมือ ยิ้มกว้างหันหลังกลับมาเตรียมกล่าวขอบคุณชายหนุ่มปริศนาคนนั้น ทว่าเขาหายไปแล้ว ผมเบิกตากว้างอ้าปากค้าง พยายามมองหาเงาชายร่างสูงคนนั้น ทว่าเขาหายวับอย่างกับนินจา เฮ้ระบบ นายเห็นเขาเดินกลับไปไหม ไม่รู้ไม่ชี้ ระบบงอนผมแล้วครับ ผมส่ายหน้าไปมาก่อนจะเดินตัดสวนสวยไปทางซ้ายมือ โล่งใจที่เห็นโครงสร้างอาคารที่คุ้นเคย น้ำตาไหลพรากด้วยความดีใจ นึกว่าจะต้องหลงทางในปราสาททั้งคืนเสียแล้ว ผมรีบจ้ำเท้าเดินกลับขึ้นห้องพักทันที นางกำนัลเดินเข้ามาหา ดีใจที่ท่านกลับมา เจ้าชายตามหาท่านจนทั่ว ผมยิ้มแหยฝากบอกเจ้าชายด้วยว่าไม่ต้องกังวล ข้าเดินเล่นจนเกือบหลงทาง ข้าเหนื่อยและต้องการพักผ่อน เอาไว้ค่อยสนทนากันในวันพรุ่งนี้ ทันทีที่ถึงห้องพัก ผมก็รีบถอดรองเท้าส้นสูงวางแอปเปิลไว้บนโต๊ะข้างหัวเตียง ก่อนทิ้งตัวลงนอนด้วยความเหนื่อยอ่อน ไม่นานก็หลับไป ตื่นเช้าขึ้นมา เห็นแอปเปิลสีแดงสดน่ารับประทานวางล่อตาล่อใจ ผมคว้ามากินทันทีด้วยความหิวโหย ไม่นานก็หมด สุดยอดแอปเปิลที่ทั้งกรอบ หวาน หอม ฉ่ำน้ำ บอกเลยว่าฟินมากงานนี้ ผมรีบลุกขึ้นมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมลงไปรับประทานอาหารเช้าร่วมกับเจ้าชาย เมื่อคืนน้องหายไปไหนมาจ๊ะ พี่ตั้งใจจะชวนไปดูดาวด้วยกัน แม่ง ไอ้เจ้าชายโรคจิต จะชวนไปดูดาวของจริงหรือเห็นดาวอย่างอื่น ดีนะที่ตัดสินใจแอบหนีไปก่อน ผมยิ้มหวาน หม่อมฉันอยากออกไปเดินเล่น แต่ดันหลงทาง โชคดีได้คนช่วยไว้ อยากจะถามองค์ชายว่ามีพี่น้องหรือไม่เพคะ เพราะคนที่ช่วยนำทางหม่อมฉัน น่าจะอายุพอๆกับเจ้าชาย แต่ดูเย็นชากว่า แถมเส้นผมไม่ใช่สีทอง แต่เป็นสีทองแดงเพคะ เจ้าชายเลิกคิ้วมองผมอย่างสงสัยก่อนจะยิ้มลึกลับ งั้นพี่พาไปแนะนำตัว ดูซิว่าจะใช่คนนี้ไหม ผมพยักหน้ารับคำอย่างกระตือรือร้น อยากกล่าวขอบคุณอย่างเป็นทางการ ทว่าเจ้าชายพาผมมายังห้องโถงใหญ่ที่เต็มไปด้วยรูปวาดบุคคลสำคัญในราชวงศ์ ผมไม่เห็นภาพวาดพระราชาพระราชินีและเจ้าชายในห้องนี้ ทว่าสายตาแลเห็นภาพใบหน้าหล่อเหลาเย็นชานั้นสะดุดใจมาก มือเรียวกระตุกแขนเสื้อองค์ชายอย่างดีใจ ใช่แล้วเพคะ ท่านพาหม่อมฉันมาส่ง หม่อมฉันอยากกล่าวขอบคุณ เจ้าชายลูบเส้นผมของผมอย่างเอ็นดู เสด็จอาของพี่ สิ้นชีพ ตักใส่ไปตั้งแต่เมื่อ 15 ปีที่แล้วเพราะพิษไข้ ภาพวาดในห้องนี้ทั้งหมดเป็นภาพอดีตพระบรมวงศานุวงศ์ ผมอ้าปากค้างปักคอสั่นหมายความว่าหม่อมฉันเจอ ชายหนุ่มหัวเราะในลำคอ โชคดีที่เจอท่านน้านะ ถ้าเจอคนอื่น เจ้าชายไม่ได้กล่าวอะไรต่อ แต่ผมคิดเอาเองได้ ระบบเอ่ยถาม ถ้าให้เลือกระหว่างเจอผีกับกระบองยักษ์ โฮสจะเลือกอะไร นี่มันหนีเสือป่าจระเข้ชัดๆ ไม่เอาโว้ย ฉันจะรีบกลับห้องพักก่อนโพเพ ไม่โตเตไปไหนแน่นอน สุดท้ายน้องพีก็เจอ ผีซึ่งเป็นเสด็จอาผู้หล่อเหลาซะงั้นนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าระหว่างไปหาองค์ชายกับมาเจอเสด็จอาแบบไหนจะดีกว่ากัน แต่ถ้าให้เดาก็เหมือนน้องพีจะพอใจที่เจอเสด็จอามากกว่าเจอกระบองขององค์ชายนะครับ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเพื่อนๆก็มาติดตามกันอังคารเว้นอังคารนะครับ หรืออยากจะใจร้อนไปอ่านใน e-book หรือ readAwrite ก่อนก็ได้นะครับ แล้วเจอกัน